แพคเกจจิ้งสวยดูดีเปรียบเสมือนหน้าร้านให้คนจดจำได้ เลือกผลิตแพคเกจจิ้งพิมพ์โลโก้กับโรงงานผู้ผลิตโดยตรง สั่งผลิตกล่องไก่ทอด กล่องสแน็คบ็อกซ์เริ่มต้นเพียง 4 บาท สั่งเยอะคุ้มยิ่งได้ราคาถูก ผลิตขั้นต่ำ 5,000 ชิ้น มีเครื่องจักรทันสมัยผลิตรองรับได้จำนวนมาก งานพิมพ์คุณภาพ พรีเมียม พิมพ์รอบกล่องได้ พิมพ์ด้วยระบบ Offset สีสวยติดทนคมชัด ขนาดสำเร็จรูปให้เลือก 3 ขนาด คือ ขนาด XS S และ M กระดาษเคลือบ Food grade สัมผัสอาหารได้โดยตรง ผลิตได้มาตรฐานจากโรงงาน เลือกแพคเกจจิ้งพิมพ์โลโก้ ลูกค้าให้ความมั่นใจ งานได้มาตรฐาน เลือกผลิตกับโรงงานหงส์ไทยฟู้ดแพคเกจจิ้งนะคะ